สวัสดีค่ะ วันนี้หมอตั๊กนะคะ จะมีเคสตัวอย่างมาให้ทุกคนลองดูนะคะสำหรับบางคนที่ยังสงสัยว่าถ้าอายุเยอะแล้ว เคยทำตามาแล้วทั้งตาบนตาล่างทำแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ อันนี้เป็นเคสของพี่วิสิตนะคะ อายุคนไข้ หกสิบเก้า ปีค่ะ เคยทำตาทั้งตาบนตาล่างมาแล้ว ตาบนทำมาสิบกว่าปี ตาล่างเหมือนกัน ตาบนพอทำแล้วรู้สึกว่าชั้นใหญ่ขึ้น กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงลงค่ะ ส่วนตาล่างก็มีหนังเหลือ สังเกตได้ว่าพอหลังจากเราเราแก้ไขแล้วหมอก็จะเลาะเอาหนังตาส่วนเกินออกทางด้านบนด้านล่างนะคะ แล้วก็นำไขมันมาเติมในส่วนที่ลึกที่ตาบนและหลังจากนั้นเราก็แก้กล้ามเนื้อตาค่ะ สังเกตว่าวงตาดำของคนไข้จะเปิดชัดขึ้น การมองเห็นดีขึ้นค่ะทำให้คนไข้เนี่ยรู้สึกสดชื่นขึ้นดูอ่อนเยาว์ลงค่ะ ส่วนตาล่างนะคะ สังเกตว่าหนังตาของคนไข้เนี่ยหลังจากที่แก้ไขไปแล้วมีการย่นเพิ่มซึ่งเป็นธรรมชาตินะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ อาจจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ ปี คนไข้ส่วนใหญ่ที่ทำมาแล้วจะกังวลว่าทำแล้วตาจะแบะไหม ทำแล้วแผลเป็นจะเป็นอย่างไรบ้าง ดูจากเคสที่วิสิตได้เลย คนไข้อายุเกือบ เจ็ดสิบ ปีค่ะ หมอตัดหนังตาส่วนเกินให้เย็บยกกระชับให้ใหม่ สังเกตว่าเรียบตึง ส่วนรอยแผลเป็นเดิมหมอก็เลาะออกนะคะ ก็จะมีแค่รอยใหม่ ซึ่งภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนก็จะจางลงเองค่ะสำหรับใครนะคะที่กังวลเรื่องตาบนตาล่างเคยทำมาแล้ว สามารถแก้ไขได้ไหมหากสามารถทำพร้อมกันได้หรือเปล่า การดูแลเป็นอย่างไรบ้าง สามารถทักมาปรึกษาได้เลยนะคะ